น้องนุชขา
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่มาเรียกแล้ว
กว่าจะเกิดได้แต่ละที
จะยืดเวลา
พี่นกรออยู่คนแล้ว
นะคะขออนุญาตแป๊บนึง
นะฮะ ครับครับ
สาว
ขอบคุณนะครับ ยังไม่ได้มองเลยฮะ
ขณะนี้พร้อมแล้วนะคะ ขอความกรุณาช่วยรีดนตรีหน่อยได้ไหมคะดนตรีออกเลยนะคะ ขอเรียนเชิญ นักแสดงผู้กรุณามาเดินแบบให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในงานผ้าน้ำท่วมนะคะ เดินเรียงแถวเลยนะคะ ก็รับรางวัล ของที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึกจากมูลนิธิจากท่านหญิงเพ็ญศรีนะคะ ท่านหญิง